ครับ มื้อนี้ตกปลามาได้ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนนี่สิมีก้างหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดให้ก้างเฮาน้อยลงนะครับ ยามเฮากินจั่งสิได้กินง่ายนะครับ เดี๋ยวมีวิธีบอกครับ ครับ วิธีง่ายๆ นะครับ ที่เฮ็ดกันนะครับ ก็คือเอาปลามาแล่เสร็จแล้วนะครับ เฮาก็บั้งมันนะครับ บั้งก็คือการปื๊ดนะครับ การซอยให้มันถี่ๆ นะครับ เพราะว่าก้างมันสิอยู่นะครับ เป็นเส้นขวางนะครับ เฮาก็ไปตัดนะครับ ให้มันตัดออกนะครับ ตัดก้างออกทั้งสองข้างนะครับ ถี่ๆ นะครับ แฮ่งถี่แฮ่งดีครับ เพราะว่าก้างจั่งสิได้ขาดออกนะครับ สินึ่งหรือสิทอดก็ซ่างครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ นะ ผมเฮ็ดแล้วนะครับ ได้ผลนะครับ ก้างก็สิตัดขาดไปนะครับ โดยเฉพาะเอาไปนึ่งแล้วไปทอดนะครับ แก้ปัญหาการก้างเยอะนะครับ เพราะว่าปลาตะเพียนพวกนี้มันก้างหลายครับ ก้างหลายอีหลีพี่น้อง ถ้าเอาไปนึ่งโดยที่เฮาบ่บั้ง คือเอาไปทอด มันสิมีก้างนะครับ ก้างน้อยๆ สิติดคอนะครับ นี่เฮาก็ต้องไปล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ บั้งแล้วก็สิประมาณนี้นะครับ สิได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเมนูฉู่ฉี่ปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน สิแซ่บบ่นะครับ ครับ หน้าตาทอดแล้วก็สิประมาณนี้นะครับ มันก็สิเป็นบั้งๆ นะครับ ตัดก้างปลานะครับ ตะเพียนออกได้นะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดฉู่ฉี่ปลาตะเพียนครับ ครับ เรียบร้อยครับ ฉู่ฉี่ปลาตะเพียนหน้าตาไม่เท่าไหร่ แต่ความอร่อยเต็มร้อยนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ เทพมงคลฟาร์ม สวัสดีครับ